ทั้งหมด หาแทงปลาเหรอพี่พี่เจกินข้าว
โอ้โหเมื่อวานไม้พิเศษเอาไว้ไหน ไม้พิเศษผมอะ ขากลับต้องพึ่งพามันนั่นเนี่ย
เอาหรือยื่นมาให้ผมครับ หนึ่งสอง
เน็ต
ตัวข้างหลังเกลือก
เบลอ
เนท
แต่เบลอ
ถึงพี่ยะด้วย
ติดติดขาพี่คนพี่คนนอกตำราครับ
พี่คนป่าเอาขาออกไปหน่อย
พี่ไม่พี่ต้องหันหน้ามาด้วยถึงจะมีส่วนร่วมในเฟรม
ไม่ออกไปเลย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 
บิด
แล้วเอาไปวางบนหัวไหล่แล้ว
อ่าได้แล้วสามสามคนนะ พี่ยักษ์พี่ยักษ์พี่อุ๋ยนะหนึ่งสอง โอเคโอเค
ระดับตำนาน